สะก่อนได้ไหมล่ะมึงจะเฉียวกูไหลไหมล่ะเนาะ เล ม บัดเนม เนม นา ลาโดรา เม เพีย อานเจ้า ผู้หล่อมนาง นา ลาฟังอดีตนิทานหลัง นาพอกาวี ตีฝากไว้ ผลงานจินดอกไม้ มือ นา โลกหมุนวายอยู่สวมมือกันย้อนเรื่อง ดอกมูลมังลางอันผู้ฮักได้กินนางสิแม่นจริงดอกลืมบ่ ดาผู้ พอใจก็เอาให้ผู้คิดไปให้คิดบอนทวงดาผู้สร้างกินลูกเดียวกันคืนกลางดอกขาดคอ นะ ละจันตัว เป็ดบันแจ้งขอมนะโย ปนเหตุบางขยาย นะภาคบรรยายคติธรรมเทศนาดอกไข่อ่าง ละละแมวสองตัวผู้ หวังกลาง ละเอา คาโล ออกมา คม โอ้ยนี่น้อเจ้าว่าลานรับหน้าที่แม่เลี้ยงสิไข่คอต่อขันดี ละตัวรุนนี้กะจังเบาตอนลูกอ่อนดอกทั้งสองนะว่าคำ อิงอี ต่างคนกะต่างมีคู่ของเป็นฟัง ฝาทั้งสองกำ นะลูกสาวจำมันได้ เอามูลมังออกมาแบ่งนะเว้าเตียกังแข็งแข็งยาก บความอยากได้เป็นไม่ยง กำบ่ปาน ภาวดีเอ้ยบ้านกันยังเป็นบ้านเป็ดกำหาละยังก็ยังเอาละข่าวยังสีใส่งามอีกกวักน้ำบ่ทัน ตูม เดอ ละคู่ เป็นคู่แหลงเป็นแหลง ว่าจริงยังบ่เป็นคาน ละ หน้าที่บิดามารดา เจ้าบ่ทันได้ลูกเป็นไผแล้วสิแบ่ง ปัน ภาวดีเอ้ยสมพอ จันเจ้าจังจันจะเฝ้าบัลลาดอกดงหอม เอ สมอาการของเจ้ากองยาเฝ้าตี ท่านตนไข่ หลักความในใจเสียงเอาไว้สิเลียวเห็นกำบ่แมนนะเพิ่นว่ามืนดินเกละก้อนฝนตกหยาดย้อยเข้ากลางเอ็นวันเลียนรอง ภาวดีเอ้ยพี่เป็นพี่น้องเป็นน้องฟังแม่ก่อนอย่าดันไหล และอยากได้มูลมันบ่ตายอย่าหอนหนไปไล่นั้นนะหลักคนบิดามารดานั้นฟัง มารดาสิเว้าตอน เจ้าท่านหูแล้วไปโน เตียพี่ชายเจ้าบ่หอนสั่งมาฟอนเอ ตั้งแต่โต นะและนาที่ผู้ มีอยู่อาณาที่สักกูนะ อาศัยสนกลางห่างอย่างนะเบา กันอย่างบางๆพ่อไม่หาลูกเต้าหาเจ้าท่าน แล้วไป นอ โอ้ยละขอหนึ่งนั้นก็ลูกเต้าเลี้ยงตอบสนองผู้ ตัว บิดามารดา ยานดาทอคำได้ชม นะและข้อสองก็ให้ส่วนสองเกิดยังให้บุญ และข้อสามให้ดำรง วงตระกูลยังให้ไปเหยียบย่ำให้จำไว้ อย่าสไล นะ ละขอสีนั่นทรัพย์สมบัติที่ให้ไว้ยาสื่อใจดอกไก่กินเนมนะทรัพย์ในดินสินในเฮือนให้มันเพียนดอกเก็บเมียนนะละขอหานั้นยามเพิ่นเมียนเฮือนโคงมรณังคืนบันเก่านะละขอให้สูมโต ลูกเต้า ทำบุญสร้างดอกทรงหาม นะข้าเพื่อนนะ เพิ่นจำให้ข้ามูลมังเพิ่นจำแบ่งนะเพิ่นบ่ทวงดอกพรแดง นะ อย่าลืมคำ ที่แม่เอื้อนโอ้ ย กัน เตือนเจ้า นะ ให้จื้อเอา นั่นละลืม นะ ศรัทธา โอ้ยอินน้อยน้อย เดิม จังสันละลูกเอ้ยจังสันละ อันนี้คือหน้าที่ ของลูกของเต้าไปอยู่หาก่อหาอย่างทั้งเจ้าจำได้บ่ละนาง
เอาละแม่เอ้ยเรื่องมุ่นมั่งบ่ทันแล้วเจ้าจะเฝ้าจ่าไปแนวใหม่ เห็นใจข่อยผู้อยากได้สิเอาให้ย่าน